ก็เลยเป็น
นาชะอม
นาชะอมค่ะ
<laughs> เป็นนาชะอม
คือก็ต้องปรับตามตามสภาพของพื้นที่นะคะ
ครับ ปัญหาที่เราเจอก็คือการการทรุดของหน้าดินเนาะ
ค่ะ
นะครับ
เป็น
การทรุดของหน้าดินเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สไลด์ พังเยอะ
ชะอมก็ใส่ชะอม
ตรงนี้เราก็ปลูกหม่อนค่ะ เดี๋ยวพอหม่อนโตเราก็จะมา
สวัสดีครับผมต้อนรับแฟนเพจของบ้านบ้านอีสาน Channel นะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพาพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับมาอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดู เกี่ยวกับการทำโคกหนองนานะครับของกำนันตานะครับตอนนี้อยู่กับกำนันตาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำนันตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำนันตาครับเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ กำนันตานะคะ หรือกำนันจิรนุชพรนกอิ่มนะคะ เป็นกำนันประจำตำบลหนองไร่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองค่ะ
ครับผมกำนันตำบลหนองไร่
ค่ะ
กับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับกำนันครับ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านคลองน้ำแดงค่ะ หมู่ที่หนึ่ง
อ๋อ หมู่บ้านคลองน้ำแดงนะครับอยู่ในตำบลหนองไร่
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ครับก็เปิดตัวมาก็จะเป็นหน้าหน้าป้ายโคกหนองนาของกำนันตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศในโคกหนองนาของกำนันตานะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปชมด้านในเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามกำนันตาก่อนครับว่าเริ่มต้นของการทำโคกหนองนาของกำนันตานี่เริ่มต้นยังไงแบบไหนบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ คือด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติ แล้วก็
ครับ
ชอบโครงการของ ในหลวงรเก้าของเรานะคะ
ครับ
คือ ตาตามีความคิดว่า ในในยุคสมัยเนี้ยค่ะ การที่พึ่งพาตนเองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะคะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ เราต้องพึ่งพาตนเองได้ พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะทำโคกหนองนาแบบนี้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับกำนันครับ
ที่เข้าร่วมโครงการก็คือพื้นที่สามไร่ค่ะ
สามไร่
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 ค่ะ
เดิมทีก่อนแรกก่อนที่ทำโคกหนองนาตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรมาก่อนครับ
ตรงนี้เป็นสวนยางค่ะ
อืมเป็นสวนยางสวนยางพาราใช่ไหมครับสวนยางทั้งหมดก็สามไร่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นสวนยางพาราค่ะ ค่ะ ก็เลย อ่าสวนยางทั้งหมดตรงจะมีตรงท้ายไร่ด้วยค่ะ มันสิบกว่าไร่ด้วยกัน แต่ว่าเราก็
อืม ครับ
ประยุกต์อ่าตัดเป็นบางส่วน
อืมยาวตั้งแต่นู่นเลยใช่ไหมครับยาวยาวไปนู่นเลยแต่ว่าพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการก็คือมีอยู่แค่
ใช่ค่ะ ค่ะ สามไร่ค่ะ
สามไร่นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตรงนี้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เข้าไปชมด้านในครับ
เดินชม ค่ะ
เชิญครับกำนันตาพาไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตค่ะ เชิญค่ะ
มาตามมาครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะคะเราก็เริ่มขุดเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ
ขุดวันที่เจ็ดเมษา
ค่ะ แล้วกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็คือช่วงพฤษภาค่ะ ปลายปลายพฤษภาเลย เพราะช่วงนั้นฝนตกนะคะ
อืมครับเริ่มขุดตั้งแต่เจ็ดเมษาจนถึงวันนี้วันนี้วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
สิบ สิบ สิบ
ยายวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสองสิบสองค่ะ
สอง สิบสอง ลง
สิบสอง
ลงวันที่แล้ว วันที่สิบสองนะครับสิบสองกันยา สิบสองกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ
ด้านในโคกหนองนา
ในเนื้อที่สามไร่นะคะก็จะเป็นสองต่อสามนะคะ
ครับ
ก็คือคือจะมีสระสอง
อืม
สองลูกค่ะ
อ๋อมีสระสองลูก
มีสระน้ำค่ะ
อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเข้าร่วมโครงการของของ
เอ่อ พัฒนาชุมชนอำเภอปลวกแดงค่ะ
พัฒนาชุมชน อืมครับผมก็นี่ประมาณนี้เลยครับผม
ค่ะ
มีตอนนี้ที่กำนันตากำลังปลูกมีลงพืชอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็มีชะอมนะคะ ตอนแรกจะทำเป็นนาข้าว แต่ว่าเนื่องด้วยปัญหาพื้นที่ของเราเป็นดินทรายนะคะ มันปัญหาก็คือดินจะสไลด์ลงไป แต่ก็เลยต้องปรับมาเป็นเป็นนาผักบุ้ง
อืม ครับ
นะคะ
อ๋อกลายเป็นนาผักบุ้งแทนตรงนู้นนะครับ
ค่ะ แล้วค่ะ เป็นนาผักบุ้ง
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชะอม
เป็นชะอมอะค่ะ แล้วก็ปลูกผักนะคะ
ถั่ว
มีถั่ว มีแตง มีฟักทอง ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้ครับนี่
เป็นตะไคร้นะคะ
ตะไคร้หอมใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
ตะไคร้หอมครับ
ตะไคร้
นี่ก็ปลูกตั้งแต่เริ่มเริ่มขุดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ขุดเสร็จประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับกำนัน
หมดกัน เอ่อ ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองพฤษภาค่ะ
ยี่สิบสองพฤษภานะครับจนถึงวันนี้ก็นี่ครับก็ดำเนินการมาเรื่อยๆใช่ไหมครับตั้งแต่ขุดมาก็คือเริ่มปลูกเริ่มอะไรมาเรื่อยๆ
ค่ะ เพราะว่า ใช่ค่ะต้องขุดมาก็ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ครับแล้วการบริหารจัดการพื้นที่เป็นแบบไหนยังไงบ้างครับผม
อันนี้ก็คือเป็น เป็นแนวคิดของเราเองว่าส่วนไหนเราจะปลูกอะไรก็คือปรับแต่งเอาเองค่ะ
ครับ อืมก็คืออยากปลูกอะไรก็
ค่ะ
ใส่ใส่ใส่ไป
ค่ะ
นะครับอยากปลูกตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้
ค่ะ
อยากปลูก ชะอมก็ใส่ชะอม
ตรงนี้เราก็ปลูกหม่อนค่ะ เดี๋ยวพอหม่อนโตเราก็จะมาทำเป็นซุ้ม
อ๋อ
ค่ะทำเป็นซุ้มทางเข้า
นี่ครับ อนาคตครับเดี๋ยวรอหม่อนสูงก็จะทำเป็นซุ้ม
นะคะ ค่ะ
ครับผมอ่ะเดินมาครับผมชมไปเรื่อยๆครับผมภาพบรรยากาศโคกหนองนาโมเดลของกำนันตานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ยังยัง แก้ปัญหาเรื่องที่ดินพังนะคะเพราะว่า
อ๋อ สภาพพื้นดินตรงนี้ก็คือจะเป็นดินทรายใช่ไหมครับกำนัน
ใช่ค่ะใช่
จะเป็นพื้นดินทรายปัญหาที่เราเจอก็คือการการทรุดของหน้าดินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ดินพังสไลด์
การทรุดของหน้าดินเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับใครที่จะทำโคกหนองนาก็ลอง
พังเยอะ ลองศึกษาพื้นที่
ลองศึกษาพื้นที่เนาะครับผมศึกษาพื้นที่บริบทสภาพเขาเรียกว่าอะไรภูมิศาสตร์อ่าลักษณะของพื้นดินว่าเป็นแบบไหนยังไง
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นต้นไม้ต้นเก่าใช่ไหมครับ
อันใช่ค่ะอันนี้เป็นเป็นยางนาที่มีติดติดที่อยู่เดิม
อืม ยางนาโอ้ ครับ
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับนี่
เอ่อประมาณสักสิบปีสิบปี
ใหญ่มาก โอ้ นี่ครับ
ค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยตาจะทำสะพานข้ามไปสองต้นนะคะ
อ๋ออนาคต
ค่ะ
อนาคตท่านกำนันบอกว่าจะทำเป็น
แล้วตรงนี้ก็ปลูกบัว <laughs> เริ่มปลูกบัวค่ะ
สลิง ครับ
จะได้มีบัวสวยๆข้างในแล้วข้างบนก็เดินชม
อื ม ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
แล้วก็นู่นจะเป็นสระอีกลูกนึง
อ๋อเป็น
ในสระนะคะก็จะมีปลาดุกมีปลานิลมีปลาตะเพียนค่ะ
ครับ
ค่ะทางกรมประมงเขาสน
อืม ประมาณกี่ร้อยตัวครับ
เอ่อประมาณสองพันตัวค่ะ
สองพันตัวอ๋อนี่ก็คือได้รับงบจากกรมประมงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เอามาลงให้นะครับผมเดี๋ยวเรามากินปลาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ฝั่งนี้ก็ลงปลาเหมือนกันใช่ไหมครับฝั่งนี้
เนี่ย ค่ะ เนี่ยค่ะพื้นที่ที่มันเป็นปัญหาก็คือเราต้องมาแก้ไขเยอะเลย
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับก็จะเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลไปอย่างนี้เลยครับเซาะหน้าดินเข้าไปด้วย
ค่ะ ส่วนริมริมก็จะเป็นพวกไม้ใหญ่อะค่ะ
อืมครับ
ริมแปลงนู้นเลยตรงที่มีกล้วยอะค่ะ
ครับขอบขอบนู้นก็จะเป็นกล้วย
จะเป็นไม้ป่าจะเป็นประดู่จะเป็นตะเคียนทองจะเป็นค่ะยางนา
ครับ เดี๋ยวผมสะดุดตาตรงนี้กำนันครับนี่ครับ นี่นี่นี่ก่อนจะไปฝั่งโน้นตรงนี้ก่อนครับหลายคนท่านผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่านี่คืออะไร กำนันตาครับยังไงครับตรงนี้
อันนี้เหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
อธิบายเลยครับผม
ห้องสุขาค่ะ
ห้องสุขาครับหรือว่าห้องปลดทุกข์นั่นเองเออ
มดเยอะมาก
ออกแบบได้สุดยอดมาก อันนี้ออกแบบไอเดียอะไรยังไงครับผมถึงออกมาเป็นแบบนี้ครับ
คือเราอยากให้มันแมทกับพื้นที่ที่แบบแลดูเป็นธรรมชาติไม่ไม่เหมือนแบบเออมาแล้วมีห้องน้ำอะไรมันรู้สึกแบบไม่สุภาพอันนี้เราก็เลยคิดไอเดียว่าเราทำเป็นเหมือนอะไรน่ารักน่ารัก
ครับ อืมครับ น่ารักน่ารัก
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ สุดยอดมากผมชอบผมชอบห้องน้ำ ชอบห้องน้ำมากเลยอ่ะนี่ครับเป็นโดมเหมือนโดมเนาะเอออันนี้ก็ทำมาจากใบ
<laughs> มดมด
ใบจาก
ใบจาก <laughs> ใครชอบก็เอาไปเป็น
นะครับนี่ครับ ตาต้านครับสุดยอดมากครับนี่ นี่เอาเป็นไอเดียได้ครับผมสำหรับห้องน้ำนี่ครับมะกอกออกแล้วครับ
แบบได้ ค่ะ ค่ะ <laughs> สามเดือน
นี่ อันนี้มะกอกน้ำ อืมอันนี้ก็สามเดือน
<laughs> สามสามเดือนค่ะก็พอขุดเสร็จก็
ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วครับนี่ครับก็
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือเริ่มเริ่มดำเนินการมาแล้วก็ประมาณสามเดือนเนาะ
ค่ะ
ครับผมสักพักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะจะปลูกพวกพริกไทยตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นเป็นกระเป็นกระต๊อบค่ะเป็นกระต๊อบโคนต้นไม้
อืม จะตอบฝั่งโน้น
นะแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมไป
ภาษาระยองเขาเรียกว่า
อ่า
ขนำ
ขนำเหรอคะเป็นขนำขึ้น
ขนำครับผม นะครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนต้นยางเก่า
ค่ะ
เดิมทีต้นยางนี้ประมาณกี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ต้นยางก็ประมาณสิบปีสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี ริมริมก็พยายามปลูกกล้วยให้ให้มันยึดยึดแนวดินนะคะ
อืม อันนี้เป็นกล้วยกล้วยอะไรครับ
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
กล้วยเล็บมือนาง
เป็นลูกเล็กๆ <laughs> อันนี้มีมีต้นพันธุ์อยู่ที่ข้างบนนะบ้านที่บ้านนะคะก็
อันนี้ก็ซื้อต้นพันธุ์มาใช่ไหมครับ อ๋อต้นพันธุ์ของกำนันเองเลย
ค่ะค่ะ
ครับผมที่ปลูกไว้ประมาณประมาณกี่ต้นครับกำนัน
ที่ปลูกเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เกือบเกือบร้อยอะค่ะ
เกือบเกือบร้อยโอ้
ลงไปนู่นนะคะ
ยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าโต เอา
พันกล้วย
ประมาณนี้ครับผม
แล้วก็จะมีพวกมันห้านาทีพวกมันเหลืองแล้วก็มันญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยว รอปรับพื้นที่อีกนิดนึงค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็จะเริ่มลงไปเรื่อยๆก็คือ
ครับก็เป็นในส่วนของหญ้าแฝก
จะจะให้เต็มเต็มพื้นที่อะค่ะ
ครับเนาะมีไผ่ด้วย
ค่ะมีไผ่ด้วย
มีไผ่ด้วย
ดิน
อันนี้ตรงนี้มันเป็นทางน้ำพอดีใช่ไหมครับนี่กำนันหรือว่า
คือคือตอนแรกเนาะพื้นดินนะมันมันต่ำแล้วทีเนี้ยเรามาขุดแล้วเอาเอาดินบนสระเนี่ยมาทำคันทีนี้น้ำก็ไม่มีทางไปค่ะปัญหามันก็เลยสไลด์ลงไปที่ต่ำ
อืม มันก็สไลด์ไปนี่เลยอ๋อครับ
ค่ะ แล้วฝนตกนี่น้ำจะแรงมาก
โอ
ค่ะ
้ นี่
อันนี้ต้นตะขบค่ะ
ฮะ
ต้นตะตะขบ
ตะขบ
ตะตะขบลูกม่วงๆอะค่ะตะขบ
อ๋อ บ้านเราอีกแบบหนึ่งเนาะตะขบเหมือนกัน
เพราะ
แต่ว่า แต่คนละแบบ
อันนั้นตะขบขี้นกใช่ไหมคะ
น่าจะใช่ครับ
อ่าอันอันนี้อันนี้จะเป็นตะขบลูกใหญ่ๆอะค่ะลูก
เล็กๆตัวเล็กๆอืม
หวานๆ
เออ
ตะขบยักษ์
ตะขบยักษ์
ค่ะ
ครับ อันนี้แหละครับนี่
อันนี้ล่ะคะต้นมัสตาร์ด
ครับ อันนี้เป็น
ทางใต้ค่ะที่ที่ทางใต้
ต้นอะไรนะครับ
มัสตาร์ด
มัสตาร์ด
แต่แต่มันไม่ใช่มัสตาร์ดอย่างอย่างที่เราทำอาหารมั้งคะเขาเรียกต้นอันนั้นนะคะ
เขาใช้ทำ อืมครับ
เขาบอกว่าใบเอาไปแกงส้มได้
อ๋อนี่ครับ
เป็นอาหารของของคนทางใต้
เป็นความรู้ใหม่ครับผมสำหรับผมเพิ่งรู้จัก
แต่แต่ก็เพิ่งเคยเห็นก็เลยเลยลองเอามาปลูกดูค่ะ
<laughs> อ๋อครับ
ของเราจะเน้นเป็นมะพร้าวค่ะมะพร้าวเยอะมะพร้าวร้อยกว่าต้นค่ะในแปลงเนี่ย
มะพร้าว อ๋อครับ
ปลูกมะพร้าวไว้ประมาณร้อยยี่สิบต้นมะพร้าวน้ำหอม
เป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรครับ มะพร้าวน้ำหอม นี่
เพราะว่าคือแบบเนาะมะพร้าวมันเป็นอะไรที่แบบทานทานไอ้นี่ได้ทำกับข้าวได้อันนี้ต้นมะดันค่ะมีลูกแล้วนะ
ครับ อืมนี่
ออกลูกแล้ว <laughs> ไม่มีลูกแล้ว
ดันละมาดันดอง <laughs> นี่ครับ โอ้
<laughs> เนี่ยค่ะกำลังออกลูกเต็มเลย
ต้นมะดัน
ลูกใหญ่ๆเอาไปทำแช่
ออก อันนี้ก็เพิ่งลงได้สามเดือนเหมือนกันใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
โอ้ออกลูกแล้วครับ นี่ครับเอาไว้ให้เขาโต
เสียดายข้าวโพดต้มไปเมื่อวานข้าวโพดเทียนฝักเล็กอร่อยมาก
อ๋อ ครับ
<laughs> ยายเขาปลูกซอง
ข้าวโพดม่วงนะครับเนาะ
นะคะมันเป็นลายๆอร่อย
ครับ ข้าวโพดม่วง เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างต่อครับอันนี้เป็นในส่วนของโคกแล้วก็หนองนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ตอนแรกกำนันว่าจะทำจะทำนา
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าพอดีเจอปัญหาเรื่องของดินสไลด์ลงไปแล้วก็เลยเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่นาเป็น
เป็น
เป็นบ่อ
เป็นเป็นนาผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้ง อ่าเป็นนาผักบุ้งครับแล้วก็บางส่วนก็จะไปปลูก เอ่อชะอมมีชะอมมีถั่วมีอะไรเดี๋ยวไปดูไปดูด้านล่างกันครับผมภาพบรรยากาศ อ่าในส่วนตรงนี้ก็ เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ก็คือว่าตอนแรกว่าจะเป็นจะทำนาใช่ไหมครับแล้วก็พอดีเจอปัญหาเรื่องของดินสไลด์แล้วก็กลายมาเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ่อ
ก็เลยเป็น
นาชะอม
นาชะอมค่ะ <laughs> คือก็ต้องปรับตามตามสภาพของพื้นที่นะคะ
<laughs> เป็นนาชะอม ครับ
เพราะว่าเนื่องด้วยที่ทรายสไลด์ลงมาก็เลย ปลูกข้าวไม่ได้ เพราะว่าถ้าปลูกข้าวเขาก็จะกลบต้นข้าว
อื ม กบต้นข้าวหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นต้นข้าวหรือเปล่าครับนี่หรือว่าปลูกแล้ว
อันนี้เขามากับฟางอะค่ะฟาง
อ๋อมากับฟาง
เอาฟางมาคลุมชะอมเขาก็เลยขึ้นนะคะ
อ๋อครับมีประมาณกี่ร่องครับเนี่ย
เอ่อตรงนี้เอ่อปลูกประมาณสี่ร้อยกว่ากว่าต้นนะคะ
โอ้สี่ร้อยกว่าต้นเลยนะครับ
สี่ร้อยกว่าต้น
งบประมาณก็งบประมาณส่วนตัวใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะค่ะใช่
งบประมาณส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ที่ควักอ่าอันนี้ในส่วนของชะอมต่อไปมาดูตรงนี้ครับผม
อันนี้นะคะก็เป็นไอเดียนะคะ ปลูกผักในถุง
นี่
นะคะ
ปลูกผักในถุงครับ
อันนี้ฟักทองค่ะ ดูงามค่ะ งามมาก
ครับผม
<laughs> นะคะ
แนวคิดเกิดจากแบบไหนยังไงครับผมที่ได้อ่าปลูกผักกับถุงแบบนี้
เอ่อคิดว่าผักอ่าพวกนี้นะคะ คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้พื้นที่ที่เป็นเป็นอยู่ในในแปลงดิน แต่ก็เลยคิดว่าเอาเอาพวกดินปุ๋ยนะคะ มาผสมใส่ถุง แล้วก็
อืม
ลองเอามาหยอดเม็ดผักดูก็เออเขาอยู่ได้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็เลยเนี่ยค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลย
พื้นที่เรา เราเป็นดินทรายอย่างนี้ก็ ทำในถุงก็โอเคอยู่ค่ะ
ครับผมก็ประหยัดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้พืชของเราเจริญเจริญเติบโตด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับผม
อันนี้ ค่ะ ค่ะ เขาเขาก็
มีปลูกอะไรบ้างครับกำนันตรงนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งลองดูค่ะอันนี้ถั่วลันเตา
อ๋อถั่วลันเตา
แต่เขายังไม่ได้ศึกษาว่าเขาจะชอบอากาศอะไรยังไงแบบไหน จะชอบแดดชอบอะไรไหมแต่ลองลองมาเพาะดูอะค่ะ
อ๋อครับ ทดลองครับ
ค่ะ แล้วก็มีบวบ
เป็นแปลงทดลอง
นะคะ มีบวบหอม มีบวบงู มีแตงกวา แล้วก็มีถั่วฝักยาว แบบแบบพอเพียงค่ะ
ครับ
เก็บ
นี่
ทานกันในครอบครัวเพื่อนบ้านบ้างในกลุ่มสมาชิกบ้าง ใครไม่มีกับข้าวก็มาเก็บผักบุ้งค่ะ
อืมครับได้แบ่งปันด้วย
แบ่งปันด้วยค่ะ
ก็มีความสุขหลักๆเนาะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับ โคกหนองนาของกำนันตามีตรงไหนอีกบ้างไหมครับผมที่จะ
ตรงตรงผักบุ้งล่ะค่ะ
แนะนำนำเสนอ ผักบุ้งออนี่นะผักบุ้งครับยังไม่ได้ไป
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวเราไปดูนาผักบุ้งต่อครับผม ตรงคันนาตรงนี้ก็ลงชะอมเหมือนกัน
ก็ ค่ะ
นี่อ่ะตรงนี้เป็นนาผักบุ้งครับ
ก็ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแก้วกับผักบุ้งไทยปนกันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าผักบุ้งไทยเขาจะ ทนทนแล้งทนอะไรค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลย แล้วก็แต่อยู่ในน้ำอย่างนี้ก็ อ่อนนะคะ
อืมปลูกปลูกยากไหมครับเนี่ยผักบุ้ง
<laughs> ก็ไม่ยากค่ะ เก็บมาแช่น้ำไว้แล้วก็สักประมาณห้าวันเขาก็จะออกรากแล้วเราก็เอามาดำ
ครับ อ๋อเอามาปักเลย
ค่ะเอาจิ้ม
เอาปักเลยต้องมีน้ำด้วยไหมครับตอนที่ปลูก
ค่ะค่ะต้องมีน้ำด้วย
อืมฝั่งโน้นก็จะเป็นนาผักบุ้งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะอันนั้นก็คืออยากขยายพันธุ์ไปค่ะ
อืมครับ
แล้วอันนู้นก็หว่านปอเทืองไว้กำลังรอจะปรับสภาพดินแล้วเดี๋ยวก็จะปลูกผักค่ะ
อืมอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของโคกหนองนากำนันตานะครับแล้วก็มีส่วนของโซนฝั่งนู้นโซนฝั่งนู้นจะเป็นโซนอะไรแบบไหนยังไงครับ
อ่าตรงนู้นน่ะเป็นเป็นนอกจากสามไร่ค่ะแต่ว่าเราเราคือทำไว้รองรับพวกที่เวลาพวกอำเภอมาจัดงานมาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
มาจัดประชุมมาอบรมอะไรก็ใช้พื้นที่ตรงนู้นค่ะ
อืมครับผมอันนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการแต่ว่าพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการก็คือมีอยู่แค่
ค่ะ สามไร่ค่ะ
ประมาณนี้สามไร่สามไร่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวฝากให้กำนันตาฝากฝากถึงเกษตรกรที่อ่าอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องโคกหนองนาว่าจะต้องทำแบบไหนยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะท่านใดที่ชอบนะคะ วิถีพอเพียงนะคะ พึ่งพาตนเองได้แล้วก็ทำแล้วคือเรามีความสุขนะคะได้แบ่งปันนะคะก็คืออยากทำแบบอย่างนี้นะคะก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็เห็นทำกันเยอะมากค่ะ
อืม
คือใครมีพื้นที่เล็กน้อยอะไรก็สามารถจะมาปรับทำได้นะคะ
ปรับทำได้
ไม่ไม่ต้องถึงสามไร่นะคะ
ครับผม
ไร่หนึ่งก็ได้ไม่ถึงไร่ก็ได้ค่ะ
อืม
เราเราศึกษาข้อมูลดูว่าพื้นที่เหมาะสมสำหรับปลูกอะไรได้บ้างนะคะในในแต่ละพื้นที่คือมันไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ ของกำนันตาตอนนี้ถึงถึงขั้นไหนแล้วครับถือว่าประสบความสำเร็จหรือว่าแบบไหนยังไงแล้วครับ
ตอนนี้ ตรงนี้ตาคิดว่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะ ยังยังรออีกสักหกสิบค่ะ
อืมครับผมอีกหกสิบนี้ก็คือรอรอให้
รอ
พืชที่เราปลูกไปเจริญเติบโต
ค่ะจะเจริญเติบโตแล้วก็ขอปรับปรับพื้นที่ให้ให้สวยกว่านี้อีกค่ะ
ครับ ครับผมแล้ว
ขอเวลาอีกสักปีหนึ่ง
อืมครับผมแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> อีกสักปีนึง ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวฝากกำนันตาฝากเบอร์โทรฝาก Facebook อะไรให้กับอ่าพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ที่กำลังชมอยู่ครับตอนนี้
ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะก็ Facebook นะคะ จีรนุชพรนกอิ่มนะคะแล้วก็
ครับผม
ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ เก้า สองสามหกสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสามเก้าหนึ่งค่ะ
โอเคครับผมก็ติดต่อมาได้ทางกำนันตาได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะมาศึกษาดูงานอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อได้ที่กำนันตาได้เลยครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณกำนันตามากครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แดดกำลังออกเลย
<laughs>